สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้มาเจอกัน Enviman อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับพอสมควรวันนี้นะพาเพื่อนๆมาที่โรงแรม ดุสิตหัวหินนะครับเดี๋ยวมาพาเพื่อนๆมาดูห้องนะฮะอันนี้เป็นห้องขนาด ขนาดเล็กจริงๆที่ที่ที่ดุสิตเนี่ยที่โรงแรมดุสิตก็จะมีห้องหลายไซส์นะแต่ว่าวันนี้เราจะเลือกห้องที่เป็นขนาดปกติธรรมดานะไม่ใช่ไม่ใช่ big size นะฮะ โอเคนี่มาดูว่าพอเข้ามาแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างนะสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจนะฮะที่มา โรงแรมดุสิตทุกครั้งก็คือว่าการคุมโทนที่เป็นความเรียบง่ายนะเรียบง่ายคือคือสีสันไม่เยอะแต่ว่าดูแล้วมันไม่เบื่อนะฮะโอเคพอเข้าประตูมานี่คือเป็นโซนหน้าประตูนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะฮะในส่วนของพวกฟังก์ชันในการควบคุมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวคีย์การ์ดแล้วก็ไฟก็จะเป็นแผงวงจรเป็นเป็นแผงสีดำแบบนี้นะฮะคือ เรียบๆแบบนี้นะครับนะไม่มีสีสันมากมายนะฮะพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ซ้ายขวาของผมคือฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะฮะ กระจกบานใหญ่หมายความว่าเรา ออกจากห้องน้ำเนี่ยออกจากห้องน้ำใช่ไหมครับอาบน้ำเสร็จก็จะสามารถที่จะมาส่องกระจกฝั่งนี้ได้เลยหมายความเปิดออกมาจากห้องน้ำก็เข้า ส่องกระจกบานใหญ่หุ่นดูดีทันทีนะครับเพราะกระจกบานใหญ่มากอ่ะดังนั้นมาไล่กันนะฮะมาห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับก็จะแบ่งโซนแบบนี้นะครับก็คือโซนอาบน้ำนะฮะเนี่ยโซนอาบน้ำจะเป็นตู้กระจกแบบนี้นะครับก็เป็นสีพื้นเรียบๆนะฮะดูสะอาดสะอ้านนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะก็เป็นปกติเนาะอ่าตัวนี้นะครับ เปิดแบบนี้นะครับนะเปิดเข้าออกแบบนี้ นะครับนะเนี่ยนะครับ ข้างในก็จะมีปกติครับมีแชมพูนะครับแล้วก็สบู่เหลว นะครับ โอเคข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติเหมือนโรงแรมทั่วไปนะและในนี้ยังมีกระจกบานเล็กอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยที่สามารถปรับได้นะครับ นะฮะก็จะมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะฮะดูสิ่งนี้ก่อนเนาะนะครับนอกจากกระจกบานนี้นะครับที่เราสามารถที่จะมาส่องได้นะครับเนี่ย นะครับหมุนได้ด้วยนะครับหมุนปรับได้ก็ยังมีในส่วนของนี่ฮะเป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือนะครับมีนะฮะก็ต้องปรับนะฮะ สำลีนะฮะ แล้วก็มี พวกสบู่อะไรต่างๆแถมมาเพิ่มอีกด้วยตอนนี้มีแปรงสีฟันแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับพร้อมกับน้ำดื่มอีกชุดหนึ่งก็คือสองขวด นะครับว่าปกติในห้องใหญ่ไม่อยู่แล้วนะแต่ว่าจะมีในห้องน้ำอีก มีทิชชู่มีไฟนะห้อง ไฟสีกำลังสวยหมายความว่าคนเพื่อนคนไหนที่ชอบอ่ะนะเซลฟี่หรือว่าอะไรเนี้ย แสงไฟแบบนี้มันจะสวยสว่าง และสิ่งหนึ่งเลยเวลามาโรงแรมนะครับเวลามาโรงแรมหลายคนมักจะถามหาว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วขออนุญาตวางนะครับเจอ เข้ามาแล้วนะครับมีสิ่งนี้ไหมนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีอันนี้เลยครับ อ่างอาบน้ำนะฮะอ่างน้ำนะครับ ใครที่ชอบแช่อ่างบางทีขับรถมาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดไกลๆนะครับ อยากจะแช่น้ำอุ่นนะครับ ก็สามารถที่จะ มาเปิดแช่น้ำในอ่างนี้ได้นะฮะอ่ะโอเคนี้ยังไม่ถึงเวลาเนาะก็นะครับ เดี๋ยวโอเค เย็นๆค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเคนี่คือในส่วนของห้องน้ำนะครับ โอเคเราออกมาดูห้องโถงนะเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะออกมาจากห้องน้ำปั๊บเจอกระจกบานใหญ่ นะครับ ที่เห็นเป็นเงาอยู่ฝั่งด้านหลังนะครับ
มันมีสองคน
ทีนี้ก็มาดู อ่าโอเคครับ ในส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อเครื่องนะครับ คือกาต้มน้ำร้อนสำหรับชงกาแฟนะครับ มีนี่ฮะมีให้ มีชานะครับ มีชา นะครับ มีชา นะครับ มีชา มีกาแฟนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นกาแฟนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นกาแฟสูตรที่ mix มาเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถทานได้เลย นะฮะมากดตรงนี้ นะฮะเป็นกาแฟสูตรใหม่ แก้วนะครับจะเป็นสีขาวดูเรียบง่าย ตัดกับตัวพื้นของพื้นที่ก็คือตัวเคาน์เตอร์ก็จะเป็นสีดำพร้อมกับกล่องสีดำนะฮะทำให้สิ่งของที่เขาตกแต่งไว้ในห้องมันดูเด่นมากขึ้นนั่นเองนะ ในนี้นะครับเนื่องจากว่าเราจองเป็นห้องคลับก็จะมี เรียกว่า สิ่งที่จะอำนวยความสะดวกหรือบริการเพิ่มมากขึ้นอีกหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำที่มันมีมากกว่าปกติ โรงแรมปกตินะฮะถ้าเราไปไปพักกันส่วนใหญ่คือเต็มที่ก็คือเราจะเห็นเห็นน้ำแค่สองขวดใช่ไหมครับเห็นน้ำแค่สองขวดแต่ที่นี่คือเมื่อกี้เราบอกแล้วในห้องน้ำมีสำรองไว้อีกสองขวดและด้านนอกก็คืออีกสี่ขวดนะครับเนี่ย นะครับข้างบนล่ะฮะข้างบนมีอะไร ก็เป็นตู้ที่เราจะสามารถ <laughs> ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าว่างเปล่าเอาง่ายคือเพื่อนๆซื้ออะไรมาก็สามารถเอามาเก็บได้เนาะมามาใส่ได้ซื้อขนมซื้ออะไรก็แล้วแต่นะมาใส่ได้ส่วนข้างล่างครับ ข้างล่างก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับมีแก้วน้ำแก้วเหล้าแก้วไวน์แก้วกาแฟแก้วน้ำชาเพิ่มอีกนะฮะกรณีสำรองแล้วก็มีมีการน้ำร้อนแบบรุ่นเดิมๆก็มีนะฮะมีกระติก และที่เพื่อนๆเห็นข้างล่างก็คือเป็น ตู้เย็นครับ ตู้เย็นแบบมินิข้างในก็จะมีเครื่องดื่มที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้ เห็นไหมครับว่ามันมีความแตกต่างกับโรงแรมทั่วๆไปที่จะเห็นขวดน้ำแค่สองขวดนะในตู้เย็นก็ยังมีอีกสองขวดเห็นไหมฮะน้ำ นะครับมีทั้งน้ำธรรมดาน้ำแร่นะครับนะโอเค นี่คือในส่วนตรงนี้นะครับโอเคที่จะเอาไว้บริการสำหรับ เพื่อนๆที่มาถึงโรงแรมนะครับที่ทางโรงแรม ดุสิตนะครับดุสิตธานีหัวหินเตรียมให้เราส่วนบริเวณนี้นะฮะโอเค ก็เอาไว้สำหรับที่จะวางกระเป๋าหรือว่า เป็นนั่งเล่นได้นะฮะนะจะเป็นหินอ่อน นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมเรื่องของเครื่องปรับอากาศและก็ไฟ นะครับสังเกตไหมฮะว่าอย่างที่ผมบอกคือเขาจะพยายามคุมโทนสีประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟอะไรต่างๆจะเป็นสีดำ นะครับเพื่อให้มันดูเรียบง่ายให้มันมันดูหรูดูไม่เบื่อ นะครับอ่ะโอเคนะครับ เอ่อ เข้ามาแล้วนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตู้ส่งตู้เสื้อผ้านะฮะตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ไม้นะครับก็ดูเขาเรียกว่าเป็นดูธรรมชาติเดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะว่าเขาเตรียมอะไรไว้ให้นะฮะนอกจาก ความอำนวยความสะดวกทั้งหลายแล้วข้างบน อ้าว โอ้โหนะครับอ่านอกจากนี้เป็นบริการเสริมนะฮะเฉพาะห้องนี้เท่านั้นนะครับ อ่าลูกชายแอบมานอนนอนมานอนตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอ่า อ่าโอเคครับ โอ้โหนะครับทำตื่นเต้นเลย นะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คืออ่ารูปใหม่เมื่อกี้ที่มันตื่นเต้นกับลูกชาย นะครับอ่านะครับก็จะมีเอ่อ ที่เก็บของนะฮะ อ่าเราก็เอากระเป๋าเสื้อผ้านะครับมา มี กรณี อันนี้มี ยากันยุงนะครับแบบเป็นอาร์ตแมทสำหรับเสียบไฟนะฮะ มีที่ใส่รองเท้า นะครับ แล้วก็ยังมีรองเท้าสำรองสำหรับเดินในห้อง นะครับเนี่ย สำหรับเดินในห้อง นะครับว่าแล้วก็จัดไป ครับ อ่านี่ครับเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็มีชุดสำหรับที่ชุดคลุมอาบน้ำนะฮะชุดคลุมหลังจากอาบน้ำเสร็จ นะครับมีแบบนี้แล้วก็มีไม้แขวนให้ห้าอันนะครับ
อีกประตูหนึ่งอีกประตูหนึ่ง
อ่าโอเคทีนี้ฝั่งนี้ล่ะ
มีตู้มีตู้เซฟด้วย
นะฝั่งนี้ของลูกชายเราเมื่อกี้เข้าไปนั่งมีตู้เซฟอยู่นะ นะครับ อันนี้ถุง laundry สำหรับเสื้อผ้าที่เราจะฝากทางโรงแรมซัก นะครับก็จะใส่ถุงเนี้ยนะครับโรงแรมก็เพื่อที่ทางโรงแรมจะได้เอาเสื้อผ้าไปซักให้เราเขาจะรู้ว่า laundry ก็คือเอาไปไปซักไปรีดนั่นเองซึ่งก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ห้องห้องคลับไม่มีค่ะห้องคลับให้ฟรีสามชิ้น
อ่าแต่ว่าห้องคลับ ซักให้ฟรีสามชิ้นนั่นเองให้ฟรี
ซักรีดฟรีสามชิ้นต่อวัน
สามชิ้นต่อวันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการบริการฟรีก็ จองเป็นห้องคลับนะครับ อ่ะแล้วก็มีตู้เซฟครับ นะครับมีตู้เซฟขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีลิ้นชักสำหรับใส่ของอื่นๆนะครับเล็กน้อย นะครับแล้วก็มีบริการเรื่องของ โทรศัพท์ครับสำหรับที่จะเรียกใช้บริการนะครับในส่วนของของโรงแรมเนาะแล้วก็เป็นอ่ะนี่ส่วนนี้ครับซึ่งเป็นเตียงนอนนะครับซึ่งตอนนี้เป็น เป็นคิงเป็นสำหรับนอนสองท่านนะครับทีนี้เนี่ยอย่างนี้มีลูกชายมานอนอยู่นะครับตอนนี้ลูกชายโตแล้วก็
พรีเซนเตอร์
เดี๋ยวช่วง ช่วง ค่ำๆทางโรงแรมก็จะเอาที่นอนเสริมมาเสริมให้นะฮะก็ห้องกว้างมากพอที่จะ ใส่นะครับ อ่ะที่จะใส่ ที่นอนเสริมไปเองนะฮะ โอเคนี่คือเป็นส่วนของการตกแต่งห้องนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เตียงนอนนะครับด้านหน้าของเตียงนอนก็จะเป็นทีวีนะครับทีวีจอใหญ่นะครับ นะครับทีวีนะ บางคนหนีจากกรุงเทพมาแล้วก็มานอนดูทีวีที่นี่นะแค่เป็นที่นอนเฉยๆนะครับ ประมาณอย่างนั้นนะครับ อ่ะ นอกจากนี้มีอะไรบ้างครับอันนี้อ่า ขอดูข้างในนะครับว่าถุงนี้นะครับของโรงแรม คืออะไรนะครับ โอเคนะฮะอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงของ อ่าอยู่ในช่วงภาวะของโควิดเนาะทางโรงแรมก็จะมีนี่ฮะมีเจลมีผ้า มีทิชชู่เปียกมีเจลแอลกอฮอล์ให้แล้วก็แมสให้นะครับ สองอันนะครับนะอันนี้แต่อันนี้ไม่กังวลเพราะว่าจริงๆเราเดินทางนะครับเราเองก็ต้องก็ต้องเตรียมติดรถไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับนะ สำหรับตัวหน้ากากอนามัยนะครับ มีกระดาษโน้ตมีปากกานะครับแล้วก็นี่ส่วน อันนี้ก็คือคีย์การ์ดนะครับมีสองใบ ไม่ให้สองใบครับ
สามใบ
สามนะครับนะมีสาม นะครับ นอกจากนี้ครับเข้ามาแล้วนะครับ โคมไฟสวยงามข้างล่างครับที่โต๊ะนี้ก็จะมี เป็นผลไม้นะครับที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้ซึ่งสามารถที่จะ ทานได้เลยนะครับนะ ซึ่งผลไม้ก็คงจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเนาะอันนี้ก็มีพวกจานช้อนส้อมเตรียมไว้ให้สำหรับที่จะ นั่งทานได้เลยนะครับนะอันนี้ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ สิ่งยังมีอีกถุงหนึ่งนะครับถุงสีทองนี้นะฮะก็คือ หลายท่านนะครับก็คงจะสามารถมาร้องเพลงได้เลยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเป็นไรเป่าไรเป่าผมนั่นเองนะฮะ ครับ เตรียมไว้ให้นะครับเตรียมมีไดร์เป่าผมพร้อมนะครับโอเค
เปลี่ยนมุมนิดนึง มันมืดค่ะ
น่านะครับ มี นะครับมีไดร์เป่าผมนะครับ พวกอ่าอ่านี่สังเกตครับนี่นี่เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่า สิ่งที่มีโรงแรมโรงแรมมีไว้ให้นะฮะก็คือจะมีปลั๊กไฟที่มากพอนะฮะแล้วก็มีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะตัว ยู เอส บี นะฮะมี ยู เอส บี ถึงสามช่องเลยนะฮะสำหรับที่จะเสียบมือถือชาร์จมือถือได้สบายเลยนะครับนะ นะซึ่งจะมีทั้งปลายเตียงนะครับหัวเตียงทั้งสองฝั่งด้วยนะฮะเรียกว่าปลั๊กไฟมีเหลือเฟือ นะครับนะเหลือเฟือ นะโต๊ะนะครับโต๊ะมีตรงนี้นะครับแล้วยังมีโต๊ะเล็กด้านนี้อีกนะครับ นอกจากนี้นะฮะถ้าเรามองไปที่ ในส่วนของ ระเบียงด้านนอกนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะเรามา ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็บังเอิญว่า ฝนตกพอดีนะฮะฝนตกพอดีนะครับเอ่อแล้วก็มีละอองฝนเล็กน้อยนะฮะทีนี้เราอยากให้ดู วิวเพราะว่าพอเปิดหน้าต่างมาเนี่ยคือจะเป็นห้องที่เอ่อมองเห็นทะเลนะครับมองเห็นพื้นที่บึงของโรงแรมนะฮะแล้วก็ส่วนของสระน้ำนะฮะ ส่วนของสระน้ำของโรงแรม ซึ่งมีการปรับปรุงรีโนเวทใหม่นะฮะอ่า นี่ครับมันมีสองส่วนนะเป็นสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำกับเป็นบึงน้ำนะฮะบึงน้ำก็คือจะมีเป็นธรรมชาติจริงๆนะไม่ไม่ได้มีการปรับไม่ได้มีการใส่คลอรีน มันจะเป็นสองส่วนและที่เพื่อนๆเห็นอยู่ติดเป็นอาคารใหม่ตรงนู้นเลยครับที่อยู่ริมทะเล เป็นส่วนของ ร้านอาหารเป็นที่ทานข้าวซึ่งทางโรงแรมสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับเรียกว่าเป็นเป็นห้องอาหารติดชายหาดนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ ในช่วงโควิดนี่เองนะฮะตั้งแต่ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ แต่วันนี้ฝนตกนะฮะ จริงๆโปรแกรมก็คือว่าเรา เอ่อกะกะว่าจะลงไปเล่นน้ำนะครับเป็นเดินทะเลนะครับไปเดินชายหาดไปเล่นน้ำในสระนะครับซึ่งต้องรอ ให้ฝนหยุดนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเค นี่ก็ เอ่อเป็นเอ่อบรรยากาศนะครับนะบรรยากาศของโรงแรมดุสิตธานีนะที่พาเพื่อนๆมาชมนะฮะในส่วนของห้องของเรานะฮะแล้วก็ในช่วงเย็นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคลับเล้าหมายความว่าคือเราสามารถไปใช้บริการ นะครับอาหารเครื่องดื่มได้นะฮะซึ่งจะมีเฉพาะสำหรับเพื่อนๆที่จองในรูปแบบของห้องที่เป็นคลับเล้ามานะฮะเป็นห้องคลับมานั่นเองถ้าเป็นห้องปกติธรรมดาก็จะไม่มีส่วนนี้นะก็ ก็เพื่อนๆก็ลองเข้าไปติดต่อเนาะไป ดูในเว็บไซต์นะครับหรือว่าสามารถที่จะโทรมาถามทาง โรงแรมดุสิตธานีได้นะครับนะก็ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับช่วงหน้าฝนไม่ร้อนไม่หนาวมากเกินไปก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ